สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาไปวิเคราะห์ข่าวในสถานการณ์ในพม่านะคะทำให้เห็นถึงภาพที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนค่ะ จากบทสรุปของแนวคิดและก็การวิเคราะห์ที่น่าสนใจมากค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปลี่ยนมุมมองจากภาพรวมขนาดใหญ่เข้าสู่พิจารณาภาพตัดขวางสงครามในหนึ่งวันค่ะ ซึ่งเผยให้เห็นถึงหลายมิติและความขัดแย้งในเมืองพม่าอย่างชัดเจนนะคะ การร้อยเรียงสามภาพในหนึ่งวันค่ะ มิติที่ซับซ้อนของสงครามค่ะ ซึ่งการนำเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นในวันเดียวนะคะ คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า มาต่อกันค่ะ ทำให้เห็นถึงความไม่เป็นเนื้อเดียวกันในสงคราม โดยภาพรวมของสถานการณ์นั้นก็ไม่ได้มีเพียงมิติเดียวค่ะ แต่ประกอบไปด้วยสงครามด้านที่แตกต่างกันสุดขั้ว มีดังนี้ค่ะ เราจะมาย่อยสามภาพนี้ให้ท่านผู้ชมได้เข้าสู่รายละเอียดกันเลยนะคะ อย่างภาพที่หนึ่งค่ะ เป็นภาพชัยชนะทางยุทธวิธีของรัฐชินหรือเหตุการณ์ในเมืองตีเต่งนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะแยกเป็นสามหัวข้อย่อยค่ะ เหตุการณ์แรกจะเป็นกองกำลังพันธมิตรในชีน Border Hood ค่ะ การโจมตีที่ยึดด่านทหารพม่าได้ประตูสู่เมือง คือได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เด็ดขาดนะคะ สิ่งนี้คือสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพที่สูงของฝ่ายต่อต้าน ซึ่งทำให้การดำเนินของการรบที่ Clean Operation ที่ไม่มีความสูญเสียบ่งบอกถึงการวางแผนที่ยอดเยี่ยม และข่าวกรองที่แม่นยำและความพร้อมที่รบที่สูงก็ว่าได้ค่ะ แล้วสิ่งนี้นะคะมันยังมีนัยสำคัญคือการที่ส่งสารที่ชัดเจน เรื่องการควบคุมพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมเกมในสงครามภาคพื้นดินได้อย่างดีค่ะ อย่างภาพที่สองนะคะเป็นโศกนาฏกรรมของพลเรือนในมันดาเลค่ะ ชินกู เหตุการณ์นี้กองทัพทหารพม่าใช้กำลังทางอากาศโจมตีประชาชนเป็นเหตุให้ที่พักพิงที่พักพิงของพลเรือนที่พลัดถิ่นในขณะที่พวกเขานั้นกำลังประกอบพิธีทางศาสนาอยู่ค่ะ สิ่งที่สะท้อนให้เห็นก็คือว่าการใช้อำนาจทางอากาศที่เหนือกว่าของกองทัพเพื่อตอบโต้ความสูญเสียภาคพื้นดินค่ะ ซึ่งเป็นการเลือกโจมตีศูนย์รวมจิตใจของชุมชนทั้งวัดและในวันพระที่บ่งชี้ถึงเจตนาของการสร้างความหวาดกลัวขั้นสูงสุดเลยนะคะทำให้การทำลายขวัญกำลังใจของประชาชนโดยตรงค่ะ และยังมีนัยสำคัญของการโจมตีที่มุ่งไปที่กลุ่มที่บอบบางที่สุด และก็เป็นภาพแสดงถึงความโหดร้ายของสงครามส่งผลกระทบต่อพลเรือนโดยตรงอย่างมากค่ะ อย่างภาพที่สามนะคะเป็นภาพความบอบบางภายในเขตมะกวยต่องตุนจีนนั่นเองค่ะ เหตุการณ์อุบัติเหตุรถบรรทุกที่บรรทุกอาวุธและกระสุนเต็มคันนะคะ มีล้อหน้าหลุดแล้วก็ชนกับรถอื่นๆบนสะพาน ก่อนที่จะพลิกคว่ำแล้วก็เกิดอุบัติเหตุค่ะระเบิดอย่างต่อเนื่องเกือบหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะทำให้มีทหารเสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก สิ่งนี้นะคะสะท้อนให้เห็นถึงระบบเชิงโลจิสติกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความบอบบางของระบบโลจิสติก การขนส่งกำลังบำรุงของกองทัพทหารที่ มีปัญหาพื้นฐานแล้วก็ทางเทคนิค เช่น สภาพรถที่ไม่พร้อม ขาดการซ่อมบำรุงที่ดีหรือความกดดันในการขนส่ง นัยสำคัญแม้จะเป็นอุบัติเหตุแต่ความสูญเสียระดับนี้จากอุบัติเหตุดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กน้อยค่ะ แต่ก็เผยให้เห็นถึงรอยร้าวภายในของกองทัพเอง ที่กัดกร่อนขีดความสามารถในการบรรทุกของกองทัพอย่างช้าๆนะคะ ดังนั้นเรามาสรุปจากการเชื่อมโยงทั้งสามภาพค่ะ การร้อยเรียงภาพทั้งสามภาพนี้ด้วยกันค่ะทำให้เราได้ข้อสรุปสำคัญดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือว่าสงครามที่ไม่มีหน้าตาเดียว แต่ความขัดแย้งไม่ได้มีแค่การรบระหว่างทหารกับทหารนะคะ แต่เป็นการต่อสู้หลายสมรภูมิพร้อมกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสมรภูมิภาคพื้นดิน สมรภูมิภาคอากาศ แล้วก็สมรภูมิด้านโลจิสติกส์ค่ะ ส่วนภาพความขัดแย้งที่ยืดเยื้อนะคะ ทั้งสองฝ่ายต่างฝ่ายต่างก็มีจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนที่ชัดเจนค่ะ ฝ่ายต่อต้านก็มีความชำนาญในภาคพื้นดิน และก็ระบบแบบกองโจรยุทธวิธี ในขณะที่กองทัพก็มีความเหนือกว่าทางอากาศค่ะ แต่กำลังเผชิญกับปัญหาภายใน ปัญหาภายในจะเริ่มส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพของกองทัพทหารค่ะ ดังนั้นมีการกำหนดทิศทางของอนาคตนะคะ เรามาดูว่าภาพสุดท้ายของความขัดแย้งที่ถูกทับกำหนดโดยปัจจัยที่ซับซ้อนค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องชัยชนะในการรบเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่ยังรวมถึงผลกระทบของการโจมตีพลเรือน ซึ่งส่งผลต่อความชอบธรรมและก็แรงสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวภายในระบบของซึ่งบั่นทอนกำลังรบอย่างต่อเนื่องค่ะ ถ้าเรามาดูการวิเคราะห์นี้ตอบย้ำว่าบางครั้งการส่องดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันภายในวันเดียวค่ะ อาจจะทำให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับผลวัดของสงครามได้มากกว่าการมองภาพใหญ่เพียงอย่างเดียวค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะคำถามที่น่าขบคิดต่อไปค่ะ ข้อที่หนึ่ง การระเบิดครั้งใหญ่ส่งผลกระทบต่อยุทธศาสตร์การขนส่งเสบียงทางทหารในภูมิภาคอย่างไรบ้างค่ะ เราจะเห็นว่ามีทั้งผลกระทบขวัญกำลังใจ ความล่าช้าในการส่งมอบ และก็ความหวาดระแวงต่อระบบ และอันที่สองค่ะ วาทกรรมที่แตกต่างกันเกี่ยวกับระเบิดของเสบียงทหาร ถูกรายงานโดยสื่อได้บ้าง และอย่างไรนะคะ สื่อรัฐบาลพยายามลดความสำคัญลงค่ะ ขณะที่สื่ออิสระเน้นย้ำถึงความสูญเสียเพื่อชี้ให้เห็นถึงความล้มเหลวของกองทัพทหารพม่าที่อยู่ในช่วงถอยร่นอย่างช้าๆนะคะ อย่างภาพที่สามค่ะ ความบอบบางด้านโลจิสติกส์ของทหารขนส่งต่อความมั่นคงระยะสั้นและก็ระยะยาวอย่างไรบ้าง ซึ่งถ้าเรามามองนะคะ เป็นทั้งระยะสั้น แล้วก็ลดความสามารถในการรบเฉพาะหน้าในระยะยาวค่ะ ที่กัดกร่อนความเชื่อมั่นในองค์กร แล้วก็ความสามารถในการรักษาอำนาจในภาคพื้นดินที่ห่างไกลด้วยค่ะ